กดฟังใหม่กดฟังใหม่เพราะว่าจริงๆพ่อกับแม่ชอบมากๆค่ะ ไหนพี่ต่อต่อยังไงซิ ตอนถ่าย MV เขิน ต้องรอดู MV ดีกว่าต้องรอดู MV ดีกว่านะคะว่า ถ้าเป็นทุกคน จะเขินหรือเปล่า แล้วความรู้สึกของทุกคนเป็นยังไงก็อันนั้นแหละค่ะคือความรู้สึกของหนูตอนที่หนูถ่าย แล้วพี่ต่อต่อล่ะเขินไหม พี่ต่อต่อล่ะเขินไหมคะ พี่ต่อต่อเป็นสไตลิสต์นะคะทุกคนเป็นคนที่ทำชุดอยู่ในเพลงสนทนานี้นะคะก็ อย่าลืมเข้าไปดูผลงานของพี่ต่อต่อกันเยอะๆนะคะลองดูว่าพี่ต่อต่อเนี่ยเก่งแค่ไหนว่าไม่ว่าจะเป็นแนวไหนหรือว่าเป็นเสื้อผ้าแนวอะไรเขาก็สามารถทำให้ ออกมาแล้วดูสวยงามได้ในทุกๆชุดนะคะ อิงโกะเป็นคนเลือกแนวเพลงนี้เองหรือเปล่าจริงๆก็ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอองลี ก็ แนวเพลงนี้นะคะก็จริงๆแล้ว เป็นแนวที่เมื่อก่อนหนูก็ชอบเหมือนกันเพราะว่า รู้สึกว่าแนวเพลงนี้มันฟังแล้วมันเข้าใจง่ายดีค่ะ แบบฟังแล้วมันลื่นหูมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยเวลาที่แบบเราได้ฟังอะไรเงี้ยแล้วพอวันนึงเราได้มาร้องเพลงแนวนี้จริงๆแล้วมันแบบ ก็เขินเสียงตัวเองเหมือนกันค่ะแบบ ชอบเหมือนกันก็คิดว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่ตัวเองน่าจะ present ผลงานออกมาได้ค่อนข้างที่จะพอใจกับตัวเองค่ะ <laughs> ไหนคะพี่ลินเอ็น เพลงปล่อยแล้วนะคะเพลงปล่อยตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้สามารถฟังได้นะคะแล้วก็อีก15นาทีนะคะอีก15นาที MV ปล่อยนะคะ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะ ช่วยหนูหน่อยนะคะ พี่ตูนอิงโกะรอพี่อิงโกะรอดูค่ะ รอดูผลงานของพี่ตูนเหมือนกันนะคะพี่ตูนเป็น โปรดิวเซอร์ให้กับ MV ของอิงโกะนะคะซึ่งรู้จักกันมา นานมากๆหลายปีแล้วแล้วก็แบบวันหนึ่งได้กลับมาทำงานร่วมกันก็ดีใจมากๆนะคะแล้วก็พี่ตูนเก่งมากค่ะทุกคนลองแบบว่าทักไปติดต่อได้นะคะทางด้านแบบ production MV อะไรอย่างนี้ อิงโกะคิดว่าท่อนไหนที่ยากที่สุด คิดว่าเป็นท่อนแบบท่อน verse อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันเป็นท่อนที่ เปิดมาท่อนแรกแล้ว เราจะทำให้คนอยากฟังท่อนต่อๆไปในเพลงของเรา ได้มากแค่ไหน มันเหมือนเป็นท่อนแบบเหมือนเป็นท่อนดึงดูดคนเหมือนเป็นท่อนวัดใจคนเหมือนกันว่า ถ้าเรา present ท่อนนั้นออกมาได้ไม่ดีคนก็อาจจะแบบ ไม่อยากฟังเพลงของเราต่อเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็บวกกับเทคนิคในการที่จะต้องใช้เสียงในท่อน verse อะไรเงี้ยค่ะ ก็ เป็นการแบบใช้ลม ผสมกับเนื้อเสียง ซึ่งถ้าเราควบคุมมันได้ไม่ดีมันก็อาจจะเราอาจจะ แบบ present อารมณ์ออกมาได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยค่ะทุกคน
มันจะกินที่สมอง
ไลฟ์นานยังไม่นานค่ะ เพลงนี้ใช้คำสวยมาก ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ต้องยกให้เป็น ความดีความชอบของพี่มุกแล้วก็พี่พัฒนะคะ จริงๆ ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่แบบว่าที่มีส่วนร่วม เกี่ยวกับเพลงนี้นะคะ ทั้งด้านแบบด้านดนตรีเพลงหรือว่าจะเป็นในด้านของ ภาพต่างๆใน MV หรือว่าเป็นแบบ makeup costume ผม อะไรเงี้ยค่ะ ทุกๆอย่างทุกๆคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ตั้งใจทำออกมาแล้ว เป็นผลงานที่หนูรักมากๆ อีกผลงานหนึ่งเลยค่ะ อร่อยไหม ตอนที่หนูนั่งอยู่ตอนนี้เพื่อนกำลังแบบโซะโซะกันอยู่นะคะทุกคนโซยอันนี้คืออะไรอ่ะ หอมเหรอ หอมไหม MV ดีมากเคมีนี้หาได้อีกที่ไหน ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ MV ยังไม่ปล่อย อันนี้น่าจะฝัน อีกแป๊บเดียวเท่านั้น ชุดไปเรียนน่ารักมาก เพราะว่าเป็นพี่ปี 4 <laughs> ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะใส่ชุดไม่ถูกกฎระเบียบ แต่ว่า ไม่ได้เคร่งขนาดนั้น 3คำให้ MV เหรอ ขอนึกแป๊บ จิกหมอนขาด Maybe ค่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน เอาจริงๆรูปที่ ค่ายลงไปอะค่ะ หนูอะส่งไปให้ค่าย จริงๆวันนั้นอะหนูอะ ส่งรูปที่แบบว่าเป็นรูป เขาเรียกอะไรรูปที่ถ่ายในกองวันนั้น ไปให้ค่ายสองรูป แล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็นรูปที่หนูอะลงเป็นรูปที่ค่ายลงไปนั่นแหละ แล้ว หนูอะก็แบบ บอกพิมพ์ไปเล่นๆแบบแซวๆอะไรเงี้ยบอกว่า อะไรวะ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แบบว่า หนูบอกว่า เออนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> หนูจำไม่ได้ว่าหนูเล่นอะไรไป แต่ว่าเกี่ยวกับแบบ หมอนหมอในสักอย่างเนี่ยแหละ ใช่ไหมคะพี่ลิทเอ็น หนูบอกพี่ลิทเอ็นว่าอะไร หมอนมาลารับเล็บรอแล้ว <laughs> อาจจะไม่ขนาดนั้น อาจจะไม่ขนาดนั้น เมื่อกี้อิงโกะบอกว่าเป็นย้อนยุคใน MV จะย้อนไปยุคประมาณไหน อาจจะแบบว่าย้อนไป ไม่ไกลมากขนาดนั้น อาจจะเป็นแบบว่าเป็นภาพที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นตามแบบตามละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นแบบ feel รัชกาลที่5อะไรอย่างนี้ แบบ รัตนโกสินทร์ แล้วก็แบบ เป็นยุคที่ ยังไม่มีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มากขนาดนั้น แบบว่า ให้เห็นว่าการที่เราจะ คุยหรือว่าสนทนา กันในสมัยก่อนเนี่ยเขาแบบว่าเขามีวิธีการที่จะคุยกันติดต่อหากันยังไงบ้าง ที่แบบว่าไม่ใช่แค่การแบบเท็กซ์หากันหรือว่าวิดีโอคอลคุยกันแบบทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นการ เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งให้กับ ทุกๆคนที่ได้ดู MV นี้นะคะ ทวิภพนี้ไหม อาจจะ ทวิภพคืออะไรอ่ะ ข้ามภพ อ๋อ ต้องรอดูค่ะ บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ ใน MV นี่เรียกข้ากับเองไหม <laughs> เพื่อนขำ ข้าคิดว่า พวกเจ้าน่าจะต้องรอดูเอาเอง อิงโกะไม่อ่าน อ่านแล้วนะคะ ว่ายังไงจ๊ะ มีท่าเต้นไหมอ่ะ อยากให้มีไหมคะ อยากให้มีท่าเต้นไหม อุ๊ยอุ๊ย อีก9 นาทีทวีภพไกลไปถ้าทำไมฟิลเตอร์เป็นงั้นนะฮัลโหล อุ้ย เอาใหม่ ใจเย็นๆ โอเค ไม่ใส่ละ MV ใกล้จะมาแล้วนะคะทุกคน อยากให้มี งั้นถ้ามีจะเต้นกันหรือเปล่า โอ้ my god ถ้ามีจะเต้นกันหรือเปล่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะแบบไลฟ์ไปแล้วแบบ ฟิลเตอร์หายอะ
หยุดไลฟ์แล้วนี่
ฮะ
ปิดไลฟ์แล้วเหรอ
ยัง
มันเด้งว่า
มัน
ยังไลฟ์อยู่อยู่
ไม่เป็นไรไม่ใส่ละ มีเต้นรำหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันต้องไปรอดูใน MV บอกแล้วว่าให้ไปรอดูใน MV อีก8 นาทีเท่านั้นค่ะ
ตื่นเต้นเลย
อะไรนะ เอ้า ลีลาดเหรอ เอาอย่างนั้นเลยนะ อิงโกะร้องให้ฟัง สักหนึ่งฮุกได้ไหม ได้ หนูร้องเสียงดังไม่ได้ แต่หนูจะพยายาม 1 2 3อยู่คุยกันคืนนี้ข้ามผ่านยามนิทรา ไม่ต้องกลัวจะเช้าไม่ให้คำพร่ำลาบทสนทนา ขอโทษค่ะ1 2 3บทสนทนาเอาใหม่เอาใหม่เลยถือว่าเมื่อกี้ไม่เคยร้องโอเคเบี่ยงตัวแป๊บ1 2 3อยู่คุยกันคืนนี้ข้ามผ่านยามนิทรา ไม่ต้องกลัวจะเช้าไม่ให้คำพร่ำลาบทสนทนาที่เธอเอ่ยมาน่าฟังกว่าใคร อยู่คุยกันคืนนี้ข้ามผ่านยามนิทราแต่งเติมค่ำคืนนี้ราวกับงานวิวาห์บทสนทนาไม่รู้เวลาฉันฟังแต่เธอ บทสนทนาไม่รู้เวลา ฉันฟังแต่เธอ เรียบร้อยค่ะทุกคน อายคนข้างๆ จริงๆ ก็ไม่ได้อายเท่าไหร่ค่ะทุกคน น้องเขายืนกินไอติมอยู่แล้ว <laughs> แล้วหนูก็หันไปเจอน้องมองหน้าพอดี ก็เลยอ่ะถ้าเป็นทุกคนทุกคนเขินไหมคะ พอมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ ใครที่ชอบนะคะ ก็ ใกล้แล้วนะคะ อีก5นาทีเท่านั้น อีก5นาทีเท่านั้นเราจะได้ เห็น MV ตัวแรกโซโล่ตัวแรกของค่าย Lit Entertainment แล้วนะคะ
อะไร
ดีใจมากๆ ดีใจมากๆค่ะทุกคนจริงๆ จริงๆมีเพลงนี้มาตั้งแต่
ไม่รู้
มีนากุมภามีนาแล้วค่ะ draft แรก ที่ร้องโดยอิงโกะนะคะ ก็คืออยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ตอนเดือน2มีตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แล้วก็แบบเป็น demo แล้วก็แบบทำดนตรี อยู่ใน process การทำเพลงมา อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ เราเปิดเทอมเมื่อไหร่นะ เทอมที่แล้วอ่ะ เอ้ยปิดเทอม
ปิดเทอม
พฤษภา นั่นแหละค่ะ ก็จริงๆเพลงเสร็จตั้งแต่แบบว่า พฤษภามิถุนาอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่ในแบบ ทำ MV อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ วันนี้จนถึงวันนี้ก็แบบว่าได้ปล่อยออกมาให้ทุกคน จะได้ดูกันแล้ว ไวมากๆ ไม่คิดว่ามันแบบจะไวขนาดนี้ หลบ spoil เก่งมาก แน่นอน
เขาเป็น
ฉันไม่เข้าใจแต่ฉันรักคุณมาก
เจี๊ยบเหรอ ทิพย์
ฉันก็รักคุณเหมือนกัน
อันนี้หมดเลยแต่เนี้ยจะหมดไหม
หมอน10ใบมารอแล้ว ขาดอีก จิกอีกจนจบเพลง อย่างนั้นเลยเหรอะคะ
ยังไม่ดึก
ตื่นเต้นไหมทุกคนตื่นเต้นไหม
ยังไม่สองทุ่มไม่ผิด
เดี๋ยว อีก3นาทีหนูจะปล่อยให้ทุกคน ไปดู MV กัน หนูก็จะนั่งดูอยู่ตรงนี้ด้วย พร้อมกับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆแบบว่า กินข้าวเสร็จแล้ว ไหนไหน MV ก็ใกล้จะออกแล้ว ลองแอบ spoil พระเอก MV หน่อยนิดเดียวนะ เฮ้ยมันจะนิดเดียวยังไงอะ พี่ลิศเอ็นจะว่าหนูหรือเปล่า พี่ลิศเอ็นจะว่าหนูหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหนู spoil นิดเดียวอะ หนูจะ spoil ในสิ่งที่มันแบบเขาจะรู้กันทันทีเลยอะ โอเค นิดเดียว เขาเข้ามาดู เขาเข้ามาดูด้วย พี่ลิศเอ็นหนูทำได้แค่นี้แหละค่ะ นิดเดียว เสร็จแล้วนิดเดียว 4 พยางค์พี่ลิศเอ็น 2 นาที พี่ลิศเอ็นบอกมาว่าหนูทำได้ดีหรือเปล่า นิดไหม อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ อาจจะไม่ใช่คนที่ทุกคนคิด เหลือไม่กี่วิจริงด้วย ก็ค่ะทุกคนก็อย่าลืมไปติดแฮชแท็กมาคุยกันเยอะๆนะคะ ในแฮชแท็ก Ingkho_ สนทนานะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็ ใครชอบท่อนไหนหรือว่า ซีนไหน ใน MV นะคะ ก็แท็กมาให้ดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปปั่นเทรนกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้หนูรอ 18:00 แล้วหนูจะ say goodbye ละ หนูจะนั่งดูกับเพื่อนบ้าง MV จะมาแล้วพี่ลิศเอ็นบอกนะคะ ไปรอดูใน YouTube Lit Entertainment ได้เลย เย้ 3 2 1 ขอบคุณนะคะทุกคน ไปรอดูกันได้ หนูจะไปรอดูพร้อมกับทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมแท็กมาให้ดูกันเยอะๆนะคะ ปั่นวิวกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย 6 โมงแล้วไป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 